เดี๋ยวกูมา
ไม่ได้แดกกูหรอก โอ้ไม่รู้จัก
หมาน้อยเหมือนคนเนี่ย
ตบกูยังลูก มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
เล่นแบบเด็กน้อย โย่ไปจะเติมแล้ว
เข้าที่
เต็มแล้ว
โอ้ย มีอะไรแล้ววะ
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
มึงโดนกูฆ่าหันศพแน่
อุ้ยนี่จอบเนี่ย
สองครั้งตาย
ไอ้เหี้ยไหนแม่งมันเจาะรูแล้ว เนี่ยเคยนี่ไล่ฟันอ่ะกูไม่ดูอ่ะเอาไม่ดู
อีเหี้ยกูตีนี่หายเลยเหี้ย
มีธรรมดา
โดนกูฆ่าหันศพแน่
โอ้แม่นจัง
ก็ดูเป้ามันไว้ไง วะ
ไหนนี่พี่ทำไง
เนี่ยก็อย่างเงี้ยเราก็ยิงไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย ยิงไม่แบบเร็วๆเลยอ่ะ โดนไม่โดนก็ช่างยิงแม่ง
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
มึงห้ามตามกูไอ้สัตว์
ห้องไหนห้องไหน
นี่เกือบโดนแล้วไอ้เหี้ยนั้นลากก่อน
ห้องไหนห้องไหน
กูนึกว่าเจ๋ง
เต็ม
เออที่หายต้า
ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้อันแรกเราบอกกู
ต้าต้า
ได้เล่นแค่1 ชั่วโมง
อะไรที่บอก
มา
นี่เกือบโดน
พี่จะมาเล่น
ไป
แม่ให้ไหม
ฮะ
5
แม่ให้ไหม
ไป6ห้อง 11
ฮะ อะไร
ไอเนี้ยไอนี้แม่ให้มาเล่น
เออ
ทีมนี้หนีมาเล่น
เหี้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หนีมาเล่น
โอ้ยเชี่ยคนตีน
โอ้เอล
กูนึกว่าเจ๋ง
ตายอย่างง่ายไอ้เหี้ย โอ้ยลงตามคนอื่นเขาเด้อไอ้ตาเด้อ
เออ เสียงน้าค้อมมันทำให้มึงเก่งว่ะยอดเลย
เนี่ยอันนี้เขาใช้นักคอมอยู่นี่เขาชอบเล่นเสียงนักคอม
มันมึงเล่นแล้วมึงเก่งเหรอฮะเสียงอะไร มันลงให้กูหน่อยก็ได้
นี่
อย่ามาเปิดเทอมถูกกูไม่ลงก็ได้กูใส่ตี ตาตาเห็นไปเล่นกันแตกแน่
แม่ให้มาแม่ให้มา100มีของ 10 บาท
โอ้ไม่รู้จัก ผมไม่ได้แดกกูหรอก
เงินเข้ามา100ตัดผมซื้อของเล่นอะไร
โอ้ยชักก็ตีหาย
มันอยู่ข้าง
กูไอ้ต้ามึงซื้อไป้ได้กันแตกใส่ตัว400
โอ ย เย้ยเกือบไอ้เหี้ย
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
อันแรกอะไร เจ็ด
หึ
แรกอะไร
ไปหนึ่ง12
ฮะ
12
นะ
12
อาย
อืม
ดีใจ แต่กลับไปอีเหี้ยไหนหอนวะ
115 มึงอะไรไอ้สัตว์หอนเนี่ยอยากได้กูหลังมึงไงฟอน
เอออะไรนะอะไรนะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยว
เกณฑ์มึงออก มึงอยู่แคนไหนมึงสมาคมคนไร้แกนตอนนี้
กูลาออกแล้ว
กูเหมือนกัน
กูลาออกจากแคร์แล้ว
กูจะไม่เข้าแคนใครเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
ข้างบนข้างบน
เห็นแล้ว
มาทาง ซ้ายแล้ว
กูยังไม่
โอ้ยพี่โดน
<laughs> หลับเลยเนี่ย เออ มึงสไลด์ธรรมดาดีกว่านัดเดียวอะตายเหมือนกัน
เออเนาะ
เอามาเล่นหน่อย
เล่นดีๆอะเนาะ
เอาปืนมึงมาเล่นหน่อย
ไม่ใช่ไอเทม
ที่พี่ลงอะและถ่ายก็ไม่ได้
รอก่อน
ไป
เออ
นัดเดียวเหรอพี่ขึ้นมาตรงจุด
หืม
นี่มึงเอาปืนนี้ไปมึงไม่ตกกัน
เลย
อือ
เป็น
ยิง
มีตัวบนฐานไหมพี่
เห็นแล้ว
เฮ้ยกดดูดิ เอ้า2-2
แตกสมองแตกน้อง
เออ
เอาไหมเอาไหมยังทันนะ
ฮะ ก็แล้วแต่มึงอ่ะ
โดน
เห็นไหมแตกอีกแล้วเอาปืนนี้ไหมเอาปืนนี้ไหม ยังทันนะยังทันนะ เอามาเล่นหน่อยดิ อยากเล่นแบบ
<laughs>
ลองด้วยลองกระโดดเลยกระโดดกระโดดกระโดดตลอด
รู้แล้วนะกูเรียนมาก่อนนี่ ไอ้เหี้ยกูตีนนะมึงไอ้เหี้ย
โอ้ไม่รู้จัก
โดนแต่ M7 แทงเวลาหันหลังอ่ะเนาะ
ตบกูยังลูก
มันกดที่ขวาเนาะ
เมา
แทง12 12
แล้วมึงโดนแล้วมึง
อยู่กับเองไอเกดไอยีนก็อยู่กับเองเหรอ
<laughs> เออยิงอยู่115
จริงนะ
เออเนี่ย
เฮ้ย
เราหนึ่งนะ เหยียบไม่ ยิงไม่แตก
ยิงไม่แตกยังสมอง ใช่ไหม
แบ่งกันแบ่งปัน
มันยิงด้วยครับ
กัน
เยี่ยแม่น
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ขอตัวหนึ่งอย่าว่ากัน
แม่นสมัยนะ
ว่าอย่างนี้เอาแล้วมึงให้กูบุกคนเดียวให้กูบวกก็รู้ว่าเป็นกู power ช้า
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
ชอบปรับเหลืองเลย
บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
เฮ้ยปืนเหลือเป็นร้อย
โอ้ยอย่าเล็งกล้องดิ
ไอ้เหี้ย
ไหม
เฮ้ยอย่าเล่นตั้งนี้
เล็งกล้องเล็ง
เฮ้ยอย่าเล่นตั้งนี้
นี่นะมาแล้วมาแล้ว
อย่าเล่นตั้งนี้
<laughs>
อยากได้ว่ะ
เออทำไมกล้องใช้ได้จังวะ
เฮ้ยอย่าเล่นตั้งนี้ อย่าเล่นตั้งนี้เล่นตั้งนี้
มันมองไม่เห็น
เห็น <laughs>
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
มายืนมามาเล่นกับกูมาปั๊มมา
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
ได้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  เดี๋ยว
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนัก
เรื่อยไปแล้ว